สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องแผนที่ไฟโลก ฝากกันไลค์กดติดตามแผนที่ไฟโลก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดสัญญาณสำคัญของโลกนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เช้ามืดของเดือนมกราคมปี 2026 ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย ประมาณ 700 กิโลเมตรเลยนะ ที่ฐานทัพอากาศเอนเกล2 เครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่แพงที่สุดในโลก Tu-160 หงส์ขาวกำลังจอดเติมเชื้อเพลิง
เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ เปราะบางมาก แล้วทันใดนั้นเอง โดรนลำหนึ่งก็พุ่งเข้าชนเต็มแรง เกิดระเบิดสนั่นหวั่นไหว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
เพราะในอีกไม่กี่นาทีต่อมา ลานจอดเครื่องบินที่มูลค่ากว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ ก็ลุกเป็นไฟเลยครับ นี่คือเรื่องราวของการโจมตีแค่ครั้งเดียว ที่สั่นคลอนแสนยานุภาพทางยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจทั้งระบบเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ว่าเทคโนโลยีราคาถูกอย่างโดรนเนี่ย มันทำลายยุทโธปกรณ์ระดับพันล้านได้ยังไง ประเด็นหลักๆ ที่เราจะคุยกันก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับ ข้อแรกเลยทำไมฐานทัพเอนเกล2 กับฝูงบิน Tu-160 ถึงเป็นเหมือนหัวใจของอำนาจป้องปรามนิวเคลียร์รัสเซีย
แล้วก็ต้องดูเรื่องกลยุทธ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นที่ 2 คือ เราจะมาดูกลลวงซ้อนกลที่ยูเครนใช้ โดรนล่อเป้าราคาถูกเปิดทางให้นักฆ่าตัวจริงได้อย่างไง
แล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ
นั่นคือประเด็นที่ 3 ครับ ผลกระทบลูกโซ่ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเครื่องบินที่ถูกทำลาย คือการที่กองบินรัสเซียต้องหนีไปยังขั้วโลกเหนือ
และสุดท้ายก็คือบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้
จะเป็นของที่สร้างทดแทนไม่ได้เลยนะ
เพราะสายการผลิตมันเก่ามากแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ยุคโซเวียต
ใช่ค่ะ จะสร้างลำใหม่แต่ละลำใช้เวลาเกือบ 3 ปี และความสามารถพิเศษของมันคือยิงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลจากน่านฟ้าตัวเองได้เลย ไม่ต้องเสี่ยงบินเข้าไปในเขตศัตรู
เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันคือเพชรยอดมงกุฎขนาดนั้นเนี่ย การเอาสินทรัพย์ที่ล้ำค่า แล้วก็หาทดแทนไม่ได้ มาจอดกระจุกกันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ แถมยังใกล้กับคลังเชื้อเพลิงมาอีก มันดูขัดกับหลักความปลอดภัยขั้นพื้นฐานอย่างแรงเลยนะคะ มันเหมือนกับการตะโกนบอกว่าเชิญมาโจมตีได้เลยแบบนั้นเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เกิดจากสองปัจจัยมาเจอกันพอดีเลย อย่างแรกก็คืออย่างที่พูดเลยครับ ความเชื่อมั่นที่สูงเกินไป
คือเขาไม่คิดว่าจะโดนโจมตีลึกเข้ามาขนาดนี้ ใช่ครับ ลึกเข้ามา 700 กิโลเมตรนี่ไม่เคยมีใครคาดคิด แต่ปัจจัยที่ 2 ที่เป็นตัวเร่งสำคัญเลยก็คือ สภาพอากาศครับ
สภาพอากาศหรือคะ น่าแปลกใจ ปกติเราจะนึกถึงปัจจัยทางการทหารมากกว่า มันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงขั้นต้องยอมลดมาตรฐานความปลอดภัยลง
ใช่เลยครับ ในฤดูหนาวของรัสเซียที่อุณหภูมิติดลบหนักๆเนี่ย การละลายน้ำแข็งบนปีกเครื่องบินขนาดใหญ่ มันคือฝันร้ายของทีมภาคพื้นดินเลยนะ
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ
ไหนจะการเติมเชื้อเพลิงอีก การนำเครื่องบินหลายลำมาจอดรวมกันใกล้จุดเติมเชื้อเพลิงกลาง มันช่วยประหยัดเวลา ทรัพยากรกำลังคนไปได้มหาศาลเลย
พวกเขาก็เลยประเมินว่าเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้
ถูกต้องครับ เพื่อให้เครื่องบินพร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปได้เร็วขึ้น
กลายเป็นว่าพวกเขาได้สร้างลานจอดรถที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ด้วยมูลค่าเครื่องบิน 5 ลำ กับคลังเชื้อเพลิง รวมๆกันก็ 5,000 ล้านดอลลาร์ อัดแน่นอยู่ในที่เดียวกัน
ใช่ครับ มันก็สุกงอมรอวันโดนโจมตีพอดีเลย
เป็นการเดิมพันที่แพ้ราบคาบเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วยูเครนส่งโดรนลึกเข้าไป 700 กิโลเมตร โดยไม่มีใครรู้ได้ยังไง ตรงนี้แหละครับที่แผนการมันเหนือชั้นมาก กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวโดรนสังหารนะ แต่อยู่ที่กลยุทธ์ลวงตาสองชั้นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง
กลลวงสองชั้น ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ชั้นแรกคือการล่อเป้าครับ คือยูเครนเนี่ยเขาไม่ได้ส่งโดรนโจมตีเข้าไปทันที
อืม
แต่ปล่อยฝูงโดรนราคาถูกที่ดัดแปลงแล้วบินข้ามชายแดนเข้าไปก่อน
โดรนเปล่าๆเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่มีอาวุธเลย แต่ติดอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ๆ ที่เรียกว่า Luneburg Lens
อ๋อ Luneburg Lens ที่จริงมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วนะคะ แต่การประยุกต์ใช้นี่สิที่น่าทึ่ง มันคือตัวสะท้อนสัญญาณเรดาร์ประสิทธิภาพสูง พูดง่ายๆก็คือทำให้เรดาร์มองเห็นของเล็กๆ กลายเป็นของที่ใหญ่ขึ้นมาก
ใช่เลยครับ ผลก็คือเรดาร์ของระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงอย่าง S-400 เนี่ย มองเห็นโดรนพลาสติกราคาไม่กี่หมื่น กลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดมหึมาบนจอเลย
พวกเขาก็เลยต้องยิงสกัด
ใช่ครับ ยิงด้วยขีปนาวุธลูกละหลายหลายล้านดอลลาร์ใส่เป้าหมายปลอม แล้วที่แย่กว่านั้นคือ ทุกครั้งที่เปิดเรดาร์เพื่อล็อกเป้า ก็เท่ากับเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองให้ยูเครนรู้แบบเรียลไทม์
ซึ่งนั่นเป็นมากกว่าแค่การผลาญงบประมาณนะคะ มันคือสงครามจิตวิทยาขั้นสูงเลยนะ มันสร้างภาวะที่เรียกว่า alert fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการเตือนภัย เหมือนนิทานเด็กเลี้ยงแกะเลย
พอมีสัญญาณเตือนภัยปลอมซ้ำๆ
ใช่ค่ะ พอมีสัญญาณเตือนปลอมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นชั่วโมงชั่วโมง พอของจริงมา เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเฉยชา เริ่มลังเล เพราะไม่แน่ใจว่านี่ของจริงหรือของปลอมอีกแล้ว
เป็นการทำลายระบบป้องกันจากข้างใน
ถูกต้องค่ะ โดยที่ยังไม่ได้ยิงจริงแม้แต่นัดเดียว
นั่นคือประตูสู่ความพ่ายแพ้เลยครับ และนั่นเป็นแค่กลลวงชั้นแรกนะ พอชั้นที่ 2 ในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศกำลังหัวหมุนกับการไล่ล่าเป้าลวงบนฟ้า นักฆ่าตัวจริง 8 ลำก็แอบแทรกซึมเข้ามาทางด้านล่างครับ
เป็นโดรนโจมตีที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ต
สูงจากพื้นแค่ประมาณ 15 เมตรเท่านั้น
บินต่ำขนาดนั้นเพื่อหลบเรดาร์ระยะไกลใช่ไหมคะ เพราะเรดาร์ส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้มองขึ้นฟ้า ไม่ได้ออกแบบมาให้ตรวจจับวัตถุที่บินระดับยอดไม้
ถูกต้องครับ มันจะเข้าไปซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ground clutter
หรือสัญญาณรบกวนจากพื้นดินทำให้เรดาร์แยกไม่ออกว่าเป็นโดรนหรือรถบรรทุก
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แต่คำถามต่อมาคือ แล้วมันจะนำทางเป็นร้อยร้อยๆกิโลเมตร โดยไม่มี GPS ได้ยังไง ตรงนี้คือหัวใจของเทคโนโลยีนี้แหละครับ มันไม่ได้ใช้ GPS แต่ใช้ระบบนำทางอ้างอิงภูมิประเทศ หรือ TRCUM
เทคโนโลยี TRCOM ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะคะ แต่มันก็เป็นเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแล้ว มันไม่น่าจะมีจุดอ่อนเลยหรอคะ เช่น ถ้าภูมิประเทศเปลี่ยนไปนิดหน่อย อย่างมีหิมะตกหนักจนทิวทัศน์เปลี่ยนไป ระบบมันจะไม่รวนหรือคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ มันมีจุดอ่อนจริง แต่ในกรณีนี้พวกเขาแก้ปัญหาด้วยการวางแผนเส้นทางบินอย่างดีเยี่ยม คือให้โดรนบินผ่านภูมิประเทศที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก เช่น ตามแนวหุบเขาหรือเลียบแม่น้ำตัวโดรนจะมีแผนที่
อ๋อ
3 มิติของเส้นทางทั้งหมดบันทึกไว้ แล้วใช้เรดาร์เล็กๆ สแกนพื้นดินข้างหน้าตลอดเวลา เพื่อเทียบกับแผนที่ในหน่วยความจำ
ทำให้รู้ตำแหน่งตัวเองได้แม่นยำ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำทุกอย่างแบบเงียบวิทยุ คือไม่มีการส่งสัญญาณใด ๆ ออกมาเลย
ไม่มีการส่งสัญญาณใด ๆ ออกมานั้นหมายความว่า ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซีย ที่คอยดักจับและรบกวนสัญญาณก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้จับ ไม่มีอะไรให้รบกวน
เหมือนกำลังเจอกับนักฆ่าล่องหนที่มองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียง จนกระทั่งมันมาถึงตัวแล้ว
ใช่ครับ พวกเขารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่โดรนลำแรกมาถึงเป้าหมายแล้ว และที่น่าสนใจคือเพราะโดรนไปถึงเป้าหมายแรก กลับไม่ใช่เครื่องบิน Tu-160 ที่แพงที่สุดด้วยซ้ำ
เอ้า แล้วเป้าหมายแรกคืออะไรคะ ทำไมไม่โจมตีสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดก่อน
เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ทำลาย แต่ต้องการสร้างหายนะแบบลูกโซ่ครับ โดรนลำแรกที่เรียกว่าผู้เบิกทาง พุ่งชนสถานีจ่ายเชื้อเพลิงที่เป็นท่อส่งหลับ
แล้วหัวรบที่ใช้ก็ไม่ใช่ระเบิดธรรมดา
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นแบบเทอร์โมบาริกที่สร้างลูกไฟขนาดใหญ่ โดยการดูดออกซิเจนจากอากาศโดยรอบ ไม่ได้ทำลายด้วยสะเก็ดระเบิด แต่ทำลายด้วยความร้อนมหาศาล
เพื่อให้เชื้อเพลิงที่ไวไฟสูงทะลักออกมาท่วมลานจอด สร้างความโกลาหลแล้วก็เตรียมเวทีสำหรับฉากต่อไป
เป็นการวางลำดับเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมและมีประสิทธิภาพมาก
เหมือนผู้กำกับหนังที่จัดฉากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนจะถึงจุดไคลแม็กซ์เลยค่ะ
ใช่ครับ จากนั้นอีกแค่ 2 นาที โดรนอีก 2 ลำก็เข้าโจมตีถังเก็บเชื้อเพลิงหลักขนาด 50,000 ลิตรจากคนละทิศทาง ถึงแม้ระบบป้องกันระยะประชิดจะยิงตกไปได้ลำหนึ่ง อีกลำก็อาศัยกลุ่มควันจากการระเบิดก่อนหน้าเป็นที่กำบัง และพุ่งชนเป้าหมายด้วยสำเร็จ
พอถังเชื้อเพลิงระเบิด
มันก็สร้างคลื่นความร้อนที่สูงกว่า 1,200 องศาเซลเซียสแผ่ออกไป
1,200 องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมิขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่การเผาไหม้แล้วนะคะ ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างหลักของเครื่องบินทำจากอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งจะเริ่มละลายที่ประมาณ 660 องศา
โอ้โห
แต่ความร้อนระดับนี้มันหมายถึงความเสียหายแบบหายนะเลยค่ะ ลองนึกถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ซับซ้อน ท่อไฮดรอลิก วัสดุคอมโพสิต ทุกอย่างจะถูกทำลายจนหมดสภาพ
คือเครื่องบินไม่ได้แค่ถูกเผา
แต่มันถูกหลอมจนโครงสร้างพังทลายอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ภาพชัดเจนมากครับ จากนั้นโดรนอีก 5 ลำที่เหลือก็เข้าโจมตีพร้อมกันเพื่อปิดเกม 2 ลำโจมตีโรงเก็บอะไหล่ที่สำคัญ 1 ลำโจมตีหอควบคุมการบิน เพื่อตัดการสื่อสาร
แล้วสองลำสุดท้ายก็พุ่งเข้าชนคลังเชื้อเพลิงสำรอง
เพื่อให้แน่ใจว่าไฟจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้ เกิดเป็นการระเบิดทุติยภูมิที่รุนแรงมาก จนเครื่องวัดแผ่นดินไหวที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร ยังตรวจจับแรงสั่นสะเทือนได้เลย
ภาพความเสียหายมันน่าตกใจก็จริง แต่ดิฉันว่าผลกระทบในระยะยาวน่าจะเจ็บปวดกว่านี้เยอะ พอฐานทัพหลักซึ่งเป็นเหมือนบ้านถูกทำลายแบบนี้ รัสเซียจะทำยังไงต่อคะ พวกเขาต้องย้ายเครื่องบินที่เหลือไปไว้ที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียหายทางยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงกว่าการเสียเครื่องบินไปเสียอีก พวกเขาต้องย้ายฝูงบินที่รอดชีวิตทั้งหมดขึ้นไปทางเหนือ ไปยังฐานทัพอากาศโอลิเนียในเขตอาร์กติก ซึ่งไกลออกไปอีก 1,200 กิโลเมตร
การย้ายฐานทัพไกลขนาดนั้นมันต้องสร้างปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุงมหาศาลแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มหาศาลเลยครับ มันสร้างผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย อย่างแรกคือระยะทางที่ไกลขึ้น หมายความว่าทุกภารกิจต้องบินไปกลับไกลขึ้น 2,400 กิโลเมตร
ทำให้เครื่องยนต์เก่าๆเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเป็น2เท่า
ใช่ครับ และอย่างที่สองพอต้องบินไกลขึ้นก็ต้องบรรทุกเชื้อเพลิงมากขึ้นทำให้บรรทุกอาวุธได้น้อยลง
ความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธลดลงไปเกือบ 40% เลยเหรอคะ
ใช่ครับ จากที่เคยบรรทุกได้ 12 ลูก ก็เหลือแค่ 7-8 ลูก อำนาจการยิงต่อหนึ่งภารกิจลดลงไปเกือบครึ่ง
และสุดท้ายความถี่ในการออกปฏิบัติการก็ลดลงด้วย
ถูกต้องครับ เพราะใช้เวลาเตรียมการและบินนานขึ้นเป็นเท่าตัว
นี่ยังไม่นับความสูญเสียที่ประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้นะคะ นั่นคือการสูญเสียบุคลากรที่มีประสบการณ์ มีรายงานว่านักบินและวิศวกรการบินอาวุโสหลายคนที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปีเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้
อืม
เราอาจจะสร้างโรงเก็บเครื่องบินใหม่ได้ในไม่กี่เดือน แต่เราไม่สามารถสร้างนักบินเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่มีประสบการณ์สูงได้ในรอบ 10 ปีเลยนะคะ
ความรู้ความชำนาญของคนกลุ่มนี้มันถูกเผาไปพร้อมกับฐานทัพเลย
ใช่ค่ะ มันคือการสูญเสียความทรงจำขององค์กรที่ไม่สามารถสร้างกลับคืนมาได้ง่ายๆ
ถูกต้องเลยครับ จากเหตุการณ์นี้เราพอจะมองเห็นฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ในอนาคตอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันครับ ฉากทัศน์แรกก็คือ จุดร้อนเปลี่ยนสู่สภาวะการยันกัน
อืม
เราอาจจะเห็นสัญญาณว่ารัสเซียลดความถี่ของภารกิจเครื่องบินทิ้งระเบิดลงอย่างเห็นได้ชัด และหันไปทุ่มงบพัฒนาระบบป้องกันฐานทัพในระยะประชิดมากขึ้น
ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ หลังจากเจอครูชกแบบนี้ ลำดับความสำคัญแรกย่อมเป็นการป้องกันไม่ใช่การโจมตี พวกเขาต้องกลับไปทบทวนหลักนิยมในการป้องกันทรัพย์สินมูลค่าสูงทั้งหมดใหม่หมดเลย
แล้วผลกระทบต่อแผนที่ภูมิภาคก็คือ
อำนาจการโจมตีระยะไกลของรัสเซียจะลดลง ทำให้ต้องพึ่งพาขีปนาวุธจากเรือหรือภาคพื้นดินมากขึ้น ซึ่งอาจจะเปลี่ยนสมการทางทหารในภาพรวมได้เลยค่ะ
ครับผม ฉากทัศน์ที่ 2 ที่อาจจะเกิดขึ้นคือ การขยายขอบเขตไปยังแนวรบอื่น สัญญาณที่ต้องจับตาดูก็คือ รัสเซียพยายามโจมตีตอบโต้เป้าหมายที่มีมูลค่าสูงในลักษณะเดียวกัน ลึกเข้าไปในดินแดนยูเครน
หรืออาจจะมีการพูดถึงการปรับเปลี่ยนหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ของตัวเอง
ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงของการคำนวณผิดพลาด และความตึงเครียดในยุโรปตะวันออกอย่างมาก เพราะทั้งสองฝ่ายเริ่มโจมตีพื้นที่หลังบ้านที่เคยคิดว่าปลอดภัย
และฉากทัศน์สุดท้ายคือ การลดความตึงเครียดชั่วคราวผ่านช่องทางลับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะคะ สัญญาณก็คือการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของทั้งสองฝ่าย อาจจะหยุดชะงักลงพร้อมกัน
อาจมีข่าวลือเกี่ยวกับการเจรจาหลังฉาก
ใช่ค่ะ เพื่อกำหนดเส้นแดงของการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ซึ่งจะทำให้เกิดเสถียรภาพชั่วคราวที่เปราะบาง แต่แน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์จากข้อมูลที่มีในปัจจุบัน ยังไม่พอจะสรุปแบบฟันธงได้ว่าสถานการณ์จะดำเนินไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่างแน่นอน
ครับผม แต่ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้ให้บทเรียนสำคัญ 3 ประการที่เราสามารถถอดรหัสออกมาได้เลย ประการแรกคือ กับดักของความมั่นใจที่สูงเกินไป
แน่นอนค่ะ การเชื่อว่าตัวเองปลอดภัยเพราะอยู่ในดินแดนลึก คือจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดในยุคนี้
การวางแผนป้องกันต้องคิดเผื่อภัยคุกคามในรูปแบบที่ไม่เคยคาดคิดเสมอ
ใช่เลยค่ะ
ประการที่ 2 คือ การต่อสู้ของยุทโธปกรณ์พันล้านกับเทคโนโลยีหลักล้าน ต้นทุนปฏิบัติการทั้งหมดของฝั่งยูเครนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านดอลลาร์
แต่สร้างความเสียหายให้รัสเซียเฉพาะทางวัตถุเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์
ใช่ครับ
ซึ่งนี่ย้ำนิ่งลวงความเสียหายทางยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ มันโชว์ให้เห็นชัดๆเลยว่า สงครามสมัยนี้ ความฉลาดในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสามารถลบล้างความได้เปรียบด้านงบประมาณมหาศาลได้สบายๆ
และประการสุดท้ายคือ สงครามจิตวิทยากับความอ่อนล้าของระบบ
อืม
การโจมตีทางกายภาพเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่การสร้างภาระทางจิตใจให้ฝ่ายตรงข้าม จนเกิดความเหนื่อยล้าจากการเตือนภัย สามารถทำให้ระบบป้องกันที่เคยแข็งแกร่งอ่อนแอลงจากภายในได้เอง ถ้าจะให้สรุป 3 ประเด็นสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ 1. ปฏิบัติการที่ฐานทัพเอนเกลส์คือตัวอย่างชั้นครูของสงครามอสมมาตร ที่แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ที่เหนือกว่า และเทคโนโลยีราคาถูก สามารถเอาชนะสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดของมหาอำนาจได้
ค่ะ
2. ความเสียหายที่แท้จริงไม่ใช่แค่ตัวเลขมูลค่าเกือบพันล้านดอลลาร์ แต่คือผลกระทบทางยุทธศาสตร์ลูกโซ่ ที่บีบให้กองบุญทิ้งระเบิดของรัสเซีย ต้องเผชิญฝันร้ายด้านการส่งกำลังบำรุง และทำลายภาพลักษณ์ความคงกระพันลงอย่างสิ้นเชิง
อืม
และ 3. เหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่พิสูจน์ว่าในสมรภูมิยุคใหม่ ความฉลาดอาจเป็นอาวุธที่ทรงพลังกว่างบประมาณครับ
เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่า พัฒนาการของเทคโนโลยีทางการทหาร ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งไปอย่างสิ้นเชิง และผลกระทบที่ตามมาย่อมส่งผลต่อความมั่นคงในระดับโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตระหนักและติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ